มึง เช้านี้กูมาเริ่มที่ลาซาน กูว่าสถานีลาซานเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่สูงที่สุดในย่านศรีนครินทร์ละ และกูก็อยากลองมานานแล้ว อ่ะ ไม่รอช้าขึ้นแม่งเลยแล้วกัน เนี่ยเดินขึ้นมา มึงดูบันได มันก็บันไดธรรมดาแหละ แต่มึงดูความสูง โน่นนับมา 1 2 3 4 40 ขั้นแล้วนะมึง แล้วกูต้องเดินความสูงอีก นี่ ขึ้นมาเท่าไหนเดินอีกเท่านั้น เอาวะ สู้แค่นี้แม่งไม่เท่าไหร่หรอก กูเดินได้สบายมาก เน่มา เดินไปด้วยกัน แล้วพอกูเดินมาถึงตรงนี้นะ กูพูดเลยว่า ขากูเนี่ยสั่นพับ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 เหงื่อกูเนี่ยแตกซิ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 กโอ้โห ไม่ใช่ว่ากูกลัวความสูงนะ แต่แม่งโคตรเหนื่อย กูพูดเลย ถ้ากูถอดกางเกงออกมาให้พวกมึงดูได้นะ กูถอดแล้วมันจะได้รู้ว่าขากูมันสั่นขนาดไหน โอ้โห แล้วนี่มึงดูระยะทางอีกแค่เนี้ย กูแม่งจะไม่ไหวแล้วอะกูท้อแล้วอะโคตรเหนื่อยอะแล้วก็ไม่มีใครเดินขึ้นมาเหมือนกูเลยนะ คนอื่นก็ขึ้นลิฟต์กันหมด แต่กูเนี่ยแม่งเดิน ขอพักแป๊บหนึ่งกูโคตรเหนื่อยเลย ไป สู้เดินฮึบ เอาหน่อยวะ ขาไปหน่อย 9 1 2 3ไป เออ เอาหน่อยใจสู้หน่อย อีกนิดนึง กูจะถึงแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง กูถึงแล้วเว้ย เฮ้ย แต่ระยะทางที่กูต้องเดินไปสถานีแม่งอีกโคตรไกล กูไม่เคยเข้าใจว่าทำไมมึงต้องสร้างให้มันไกลๆด้วยวะเนี่ยไปเดิน แล้วนี่มึงมาดูความสูงของสถานีเนี่ยมันสูงขนาดไหน มึงเห็นตึกตรงนั้นไหมตรงโรงรับจำนำนะเฮ้ยเนี่ยอยู่เหนือสะพาน และสถานีก็คืออยู่สูงจากพื้นดินนี่ตรงนั้นมีลิฟต์ด้วย แต่มันมีลิฟต์ทุกทางขึ้นเว้ยเมื่อกี้กูขึ้นมามันก็มีลิฟต์ แต่มึงดูตึกเนี่ยมึงเห็นมา1 2 3 4 5 5ชั้น กูพูดเลยว่ากูเดินขึ้นมา5ชั้น5ชั้น สูงนะมึงเหนื่อยด้วยชันด้วยเนี่ยแล้วกูก็ต้องเดินไปต่อ ระยะทางการเดินคือเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว เดินไปที่ตัวสถานีก็เหนื่อยกว่านู่นแล้วมึงดูจากตรงนู้นที่กูเดินมา แล้วนี่ถ้ากูเข้าสถานีไปแล้วบันไดเลื่อนเสียนะมึงเอ้ยกูขอนั่งพักทำใจยาวๆเลยอะไปเดินหลังจากนั้นกูก็เดินไปถึงสถานีนี่คิดในใจหวังในใจลึกๆว่าบันไดเลื่อนอย่าเสียนะมึงและนี่จ้าบันไดเลื่อนไม่เสีย โอ้โหกูดีใจสุดๆกูไม่เคยรักบันไดเลื่อนเท่านี้มาก่อนเลยแล้วก็ขึ้นมาถึงชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยกูบอกเลยว่าอย่าทำ